รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีพร้อมเดินเครื่องผลักดันอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยในสาขาเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มไทย ผ่านกิจกรรมการพัฒนาบุคลากรอุตสาหกรรมเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไทย เร่งสร้างทักษะบุคลากรแฟชั่นครบวงจร เน้นดึงอัตลักษณ์ไทยสร้างคุณค่าให้มีเอกลักษณ์ที่ร่วมสมัยและโดดเด่น โดยคัดเลือกผู้ประกอบการที่มีศักยภาพจำนวน หนึ่งร้อย คน เข้ารับการถ่ายทอดองค์ความรู้ และสร้างทักษะใหม่ที่จำเป็นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ พร้อมสร้างโอกาสและเชื่อมโยงธุรกิจแฟชั่นไทยสู่สากล หนุนพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่ศูนย์กลางแฟชั่นของภูมิภาค ตั้งเป้าเพิ่มรายได้ผู้ประกอบการไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
การ upskill reskill ของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการนะครับสร้างบุคลากรเนี่ยทำให้สามารถทำธุรกิจได้จริงทำมากกว่าอบรมนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ upskill reskill ของเราเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุน soft power เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยผลักดันเนี่ยให้เราเนี่ยมีผู้ประกอบการรายใหม่ๆรายย่อยๆในเรื่องครีเอทีฟได้มากขึ้นซึ่งผมเชื่อว่า movement ตรงนี้มันจะช่วยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตขึ้นครับคนที่เข้ามาร่วมแล้วก็สามารถที่จะแสดงศักยภาพได้ดีเนี่ยก็จะได้รับทั้งเงินรางวัลแล้วก็โอกาสที่จะไปเปิดตลาดในต่างประเทศด้วยครับ